เป็นแค่เด็กจากบ้านนอก คิดจะมาสมัครโรงแรมห้าดาวแข่งกับพวกฉันเหรอ
สมัครงานอะไรก็ดูความสามารถตัวเองหน่อย ไม่รู้จักเจียมตัวซะเลย
ลบ
สวัสดีทุกคนนะคะ โจทย์ในการแข่งขันวันนี้ก็คือ เราจะต้องทำของขวัญขอบคุณลูกค้า วี ไอ พี ที่จะมาเซ็นสัญญากับทางโรงแรม ใครที่ทำของขวัญได้ถูกใจมากที่สุด ก็จะเป็นผู้ที่ถูกเลือกค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้เวลาทุกคนเตรียมตัวก่อนนะคะ ขอตัวค่ะ
แค่ของขวัญลูกค้า โจทย์ง่ายนิดเดียว
ใช่
พวกฉันทำงานโรงแรมมาไม่รู้จะกี่ที่ ยังไงก็ต้องชนะพวกประสบการณ์น้อยอย่างเธอแน่นอน ไปพักดีกว่า น้ำหอมกลิ่นมิ้นท์โรส ราคาแพงหูฉี่ เป็นใครก็ต้องชอบ
เทียนหอมกลิ่นจัสมิน จุดในห้องรับรอง ลูกค้าที่ไหนจะไม่ชอบ
ดีนะที่ยังมีชาที่เอามาจากต่างจังหวัด มีประโยชน์แถมดีต่อสุขภาพด้วย
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่สนใจโรงแรมของเรา แต่วันนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ทำของขวัญออกมาได้ถูกใจลูกค้ามากที่สุด และผู้ที่ทำของขวัญได้ถูกใจลูกค้า วี ไอ พี มากที่สุด นั่นก็คือ คุณแพรวาค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณแพรวา ชาสมุนไพรของคุณถูกใจทั้งลูกค้าทั้งฉันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พวกคุณเอาเกณฑ์อะไรมาวัดคะ ของพวกเราสองคนดีกว่าตั้งเยอะ
นั่นสิคะ แน่ใจเหรอคะว่าไอ้ชาสมุนไพรกากๆนี่ มันดีกว่าของพวกเราจริง
การตกแต่งก็โคตรจะธรรมดา โลเทชะมัด
พวกคุณมั่นใจเหรอคะ ว่าของพวกคุณดีกว่าจริงๆ
ๆ ก็ต้องมั่นใจสิคะ ของของวาพรีเมียมก็พรีเมียมกว่า luxury กว่าตั้งเยอะ
ถึงของฉันจะเป็นแค่เทียนหอม แต่ก็ยังดีกว่าชาสมุนไพรง่อยๆนี่ก็แล้วกัน
ที่ของพวกคุณไม่ถูกเลือก ไม่ได้เป็นเพราะว่าของไม่ดีหรอกนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่าพวกคุณไม่รู้จักศึกษาลูกค้าให้ดีก่อน ผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ไงคะ
คุณคะ
คะ
คือหนูขอสอบถามนิดนึงได้ไหมคะ
อืม ได้สิ
มีอะไรที่ลูกค้า วี ไอ พี ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบเป็นพิเศษเหรอ อืม ไม่มีอะไรที่ลูกค้าชอบเป็นพิเศษนะคะ แต่ขอแค่ไม่มีส่วนผสมของดอกไม้ก็พอ เพราะลูกค้าแพ้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกคุณเอาแต่พร่ำบอกว่ามีประสบการณ์มากกว่าคนอื่น แต่พวกคุณไม่รู้จักเอาสิ่งที่พวกคุณมีมาใช้ให้เกิดประโยชน์เลย ทีนี้เข้าใจหรือยังคะ ว่าทำไม ลูกค้าถึงเลือกของคุณแพรวา
ฉันไม่รู้ว่าต้องถามลูกค้าก่อน นี่ฉันตกงานเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
โอ๊ย ฉันก็อดได้งานเพราะว่าไม่ใส่ใจลูกค้า ทั้งที่ฉันมีประสบการณ์มากกว่ายายนี่ด้วยซ้ำ เฮ้ยทำไมเรื่องแค่นี้ถึงคิดไม่ได้เนี่ย
ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะคุณแพรวา
ขอบคุณมากเลยค่ะที่เลือกหนู ต่อไปนี้หนูจะตั้งใจทำงานและใส่ใจลูกค้าให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะแกนั่นแหละทำไมไม่ถามล่ะ
แล้วทำไมแกไม่ถามล่ะมัวแต่นั่งแต่งหน้าอยู่นั่นเนี่ย
แกก็มัวแต่เล่นเกมนั่นแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรก